ครูที่แท้จริงนั้นต้องเป็นผู้ทำแต่ความดี คือต้องหมั่นขยันและอุตสาหะภาคเพียร ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเสียสละ ต้องหนักแน่นอดทนและอดกลั้น สำรวมระวังความประพฤติปฏิบัติของตนให้อยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม รวมทั้งต้องซื่อสัตย์ รักษาความจริงใจ วางใจเป็นกลาง ไม่ปล่อยไปตามอำนาจอคติ พระราชดำรัสพระราชทานแก่ครูอาวุโส 28 ตุลาคม 2523
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็นมีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุปผา
แต่ก็ด้วย
ผกาแก้วหอมละรื่น
อายุราชการ
ชื่นฤทัยอันลา
อายุตัว ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มา
นา นาย
ณถึงวันนี้ก็
นา หอมมาลาขจร
เป็นการครบรอบ ใน
เอ
ชีวิตในการปฏิบัติราชการ
๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
อายุ 60ปี แต่อย่างไรก็ดีนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา การทำงานในทุกด้านร่วมกับ คณะพวกเราทุกคน ก็อยู่บนพื้นฐานของความสุข ได้รับความร่วมมือจาก คณะผู้บริหารจากคณะครูรวมทั้งนักเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณใน ทีมงานของพวกเรา ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเมือง 6 ที่ให้ความร่วมมือ กันเป็นอย่างดี ก็ขอให้คุณ งามความดีที่เราได้ร่วมกันสร้างสมกันมา ก็ขอให้ปฏิบัติราชการอย่างมีความสุขต่อไป ส่วนผมก็คงจะต้องไปใช้ชีวิต ใน ส่วนเวลาที่เหลืออยู่ไม่ทราบว่าจะถึงวันไหน นะครับ ไปตามครรลองของวิถีชีวิตของคนธรรมดา นะครับนั่นสิเช่นในปัจจุบันนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาเช่นเดียวกันแต่ก็มีหน้าที่ ในการทำงานร่วมกันกับพวกเราในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ก็ขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายด้วยความจริงใจขอให้พวกเราที่อยู่และที่จะทำหน้าที่ในการปฏิบัติการต่อไปก็ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ๋
ก็ขอขอบคุณ คณะกรรมการบริหารศูนย์ เมือง 6 ซึ่งนำโดยท่านประธานศูนย์ ท่านผอ.อัญรัตน์ สาแก้ว และคณะกรรมการทุกท่าน ก็ อยากฝาก น้องนุ่งลูกหลาน นะครับที่เรา ได้ มุ่งมั่นตั้งใจมา รับอาชีพ ราชการครู นะครับ ก็อยากฝากพวกเราก็ ไม่มีอะไรมากนะครับทุ่มเทกับลูกศิษย์ ให้รักนักเรียนเหมือนกับลูกเหมือนกับหลานของพวกเรา เรามีอะไรทุ่มเทเขา แค่นั้นนะครับ
ท่านผู้บริหารคุณครูทุกท่านบุคลากรทุกท่าน ที่ ได้ให้ความเอื้อเฟื้อให้ดูแลดิฉันมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ดิฉันได้กล่าวผิดพลาดหรือว่าได้ทำล่วงเกินแก่ท่านทั้งหลายก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ
เงินลายฤดู ปีเดือนขวบเขา ให้
นะครับก็ขอบคุณ นะครับข้าราชการครู แล้วก็นักการภารโรง แล้วก็ท่านผอ.ทุกโรงเรียนทุกท่านนะครับ ไปแล้วก็ รู้สึกหวั่นๆเหมือนกัน นะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ นะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดมากก็ฝากไว้ นะครับ ทั้งรุ่นน้องทั้งภารโรง ทั้งข้าราชการครูบุคลากรก็ ถ้าวัวนี่มันเห็นแต่กินเห็นแต่หญ้า แต่ข้าราชการเราเนี่ยเห็นแก่ได้นี่ ผมคิดว่าประเทศไทยเราไป รอดยาก อันนี้ก็ฝากไว้
ยินดีที่ได้เพื่อนนะคะในศูนย์ทั้ง 9 โรงเรียนเลยนะคะ มีความประทับใจกับ คณะเพื่อนครูแต่ละโรงเรียน ซึ่งมี แต่ละคนก็ให้เป็นมิตรเป็นเพื่อนทุกๆคน แล้วก็มีความเป็นกันเองนะคะ มีความเป็นกันเอง รู้สึกว่าไปที่โรงเรียนไหนก็ได้รับความอบอุ่นทุกโรงเรียนนะคะ แต่ว่าก็เหมือนอย่างว่าแล้วเนาะ แล้วก็ ยังไงคุณครูคำพาก็ เกษียณแล้วก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มนะคะปลาบปลื้มยินดี
คติธรรม คติประจำใจที่ใช้ในการ ดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน ก็จะใช้คติที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะคะ เพราะเราจะไม่เจอกับวันพรุ่งนี้ ส่วนแรงบันดาลใจที่ทำไมถึงมาเป็นครู อันหนึ่งก็คือตัวเองรักความเป็นครู อยากเป็นครู ก็เลยคิดว่า ความรู้ที่ติดตัวเรา เราควรจะ มอบส่งต่อให้กับลูกศิษย์เพื่อให้เขาได้เป็นอาวุธ ติดตัวตลอดไป
ประเสริ
ค่ะ
ฐเหมือนดังแก้วไพฑูรย์ให้เจ้าคำเจ้าคุณว่ามาเยอะเจ้าขวัญเอ๋ย
สวัสดีค่ะเพื่อนครูที่น่ารักทุกคน ความรู้สึกในการ เป็นครูมาตลอดระยะเวลา 35 ปี ที่ตั้งใจสั่งสอนศิษย์ มาทุกรุ่นทุกรุ่น ดิฉันก็มีความภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นครู และก็ต่อไปนี้ก็ขอพักผ่อน รักษาสุขภาพแล้วก็ท่องเที่ยว
ค่ะในนามประธานศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษาเมือง 6 นะคะก็ในวาระนี้นะคะก็ขอชื่นชมพี่ๆผู้เกษียณทุกท่านนะคะที่ตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ยาวนานนั้นท่านได้ทุ่มเท เสียสละนะคะแรงกายแรงใจ กำลังทรัพย์นะคะในการที่จะดูแลบุตรหลานลูกๆนักเรียนในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างทุ่มเทนะคะซึ่ง การปฏิบัติที่ผ่านมาของพี่ๆทุกท่านนั้นได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆรุ่นหลังได้นำมาเป็นแนวทางในการทำงานนะคะในวาระของการเกษียณอายุราชการนี้นะคะก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะคะได้ ประสบกับความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะมี คุณงามความดีที่พี่ๆทุกท่านได้สั่งสมไว้นะก็ขอให้ส่งผลให้พี่ๆทุกท่านนั้นได้ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆหลานๆในครอบครัว นะคะต่อไปค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง วีดวิววังเวงเพลงแห่งพนา ซึ่งอยู่บนดอยเสียดฟ้า อยากหาผู้ใดกลายกล้ำเด็กตัวน้อยๆคอยแสงแห่งอารยธรรม เพื่อส่องเจือจุนหนุนนำ ให้ความรู้สิวิไล ดังแสงเรื่องรองที่ส่องนภา ถึงจะไกลสูงเทียมฟ้า ความรักเมตตาพาไกล ท่ามกลางเด็ก